ถึงจะไลฟ์สด ยืนไม่ถึง <laughs> สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้อยู่ที่คาบาน่าเกาะกูดคาบาน่ารีสอร์ทเมื่อคืนนี้นอนอยู่ที่นี่นะคะ ห้องพักติดชายทะเลเจ้าช่วงเช้านี้ก็มีอาหารให้กินด้วยนะ เป็นบุฟเฟ่นะ เดี๋ยวจะดูว่านี้เป็นอะไรอันนี้เป็น หมูกระจกบ้างอ๋อหมูสามชั้น อ๋อเป็นไก่เป็นไก่ แต่จะเป็นไก่เพราะว่าบางคนเขาไม่กินหมูเนาะมันต่างประเทศมาพักเยอะ แล้วนี่คืออะไรคะลูก คนที่เป็นอิสลามกินได้ เพราะว่าต่างประเทศมาพักเยอะ อันนี้ไก่ผัดเลยคะ มีเติมตลอดใช่ไหม นี่ค่ะ คุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวเจ้าของรีสอร์ทเขาจะด่าเราไหมเราตักเยอะ อันนี้คือกะหล่ำปีค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขา กะหล่ำปีผัด นี่ค่ะ ทำมาเติมบ่อยๆใช่ไหมลูก แบบร้อนๆใช่ไหม ถึง10 โมงคนมากินเนี่ยนะแล้วนี่ก็คือเขาเรียกอะไรอะเบอร์เกอร์ ใช้มือหยิบแล้วว่าใช้อะไรลูก อาจารย์นั้นมาใส่จะได้สวยเดี๋ยวถ่ายจะได้สวย สลัดก็มีนะคะ คุณผู้ชมเจ้าขา ตะก้องเอาสลัดไหมคะ ไม่เอานะคะ เนี่ย ใช้มือหยิบแต่คนมันด่า ต้องมีที่หนีบ นี่ค่ะ เนี่ย แล้วนี่เราอันนี้ก็มีไข่ ไข่แบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมเจ้าขาไข่ค่ะ เราก็กินตรงนี้เลย เราไม่ต้องไปเสียเงินกินที่อื่น ตักเยอะๆตักเยอะๆ <laughs> จะได้คุ้ม จะได้คุ้มค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขาเพราะว่า วินางมอง <laughs> อันนี้อะไรนะลูกหมูและไก่ ไก่หมดอ่ะแต่ก็มีสิทธิ์กินค่ะ คุณผู้ชมเจ้าขา อันนี้เขาเรียกอะไรนะลูกเขาเรียกอะไร แฮม นี่ค่ะ ไลฟ์สดต้องเอาเยอะๆไว้ก่อนค่ะ <laughs> แล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรนะลูก แซนด์วิช แซนด์วิชใส่อะไรคะอันเนี้ย ทูน่าอย่างเดียวใช่ไหมลูก เอาแซนด์วิชอันเดียวพอเพราะทูน่าแม่ไม่ชอบกิน แล้วก็ เราก็เอาสลัดหน่อย จริงๆต้องไปตักข้างล่างแต่มาตัวเตี้ยไง ตักไม่ถึงก็เลย ขอเขาขึ้นมาบนนี้ มาพักที่นี่ได้นะคะ คาบาน่าเกาะกูดคาบาน่ารีสอร์ทสวยที่สุดดูบรรยากาศเสียยังกับอยู่ในสวรรค์เลย อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่อะไรลูก
เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ
ข้าวเม่า
ไม่ใช่ธัญพืช
<laughs> ไม่ค่อยกินพวกนี้นี่ลูกเกด ลูกเกดใส่เยอะๆเลยเขาบอกหมดแล้วเติมใหม่ใส่ให้หมดเลย ว้า <laughs> นางมองแบบ คุณแม่ไม่เบื่อคนอื่นเลยเหรอคะอันนี้คือเม็ดแตงโม นะฮะ ใช่ไหม เม็ดทานตะวัน <laughs> แล้วก็มีไข่ต้ม เพราะว่าตากล้องเขาชอบกิน ไอ้เนี่ย สลัดแล้วก็มาแล้วต้องชิมแหละคุณผู้ชม อันนี้เอาไม่ลูกกินเป็นไหมไม่กินไม่เป็น อันนี้ วีนางมองหน้า นี่ค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชม นะแต่ทำสนุกสนุกให้คุณผู้ชมอ่ะมีความสุขมาช่วยแม่ถือไปหน่อยลูก ช่วยแม่ถือไปหน่อย อ่ะมีข้าวอีกเนาะเดี๋ยวค่อยมาตักไงเดี๋ยวหนูตักช่วยตัก
สวยกับข้าวต้ม
เอาข้าวสวยข้าวสวยมาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศไปกินข้างล่างได้ไหม จะได้บรรยากาศสวยๆคนจะได้อยากมาเที่ยว ให้เด็กช่วยตักข้าวสวยมาสองถ้วยแล้วเครื่องดื่มมีอะไร ตรงนั้นเป็นอะไรอ่ะ
เป็นน้ำเปล่าเป็นกาแฟแล้วก็นม
อันนั้นเป็นเครื่องดื่มหมด ตะกล้องเอาน้ำอะไรลูกรักเอานมเลยเอานมของฉันเอาน้ำส้มฉันไม่กินนม นี่ค่ะจะให้คุณผู้ชมมาดูบรรยากาศจะนั่งกินบนนี้ก็ได้นะคะหรือว่าไปกินข้างล่างก็ได้แต่ว่าคุณแม่พามาเที่ยวทั้งทีก็ต้องให้คุณผู้ชมดื่มด่ำบรรยากาศมีความสุขไปกับคุณแม่ด้วย เนาะ เนี่ยดูที่พักในห้องน่ะห้องที่แม่อยู่ห้องโน้น แล้วมาดูบรรยากาศเลยทะเลยามเช้า เมื่อคืนฝนตก ทุ่มกว่าๆฝนตกหนักเลยแหละแม่ก็เข้าห้องเลย เนี่ยเดี๋ยวกินเสร็จจะพาคุณผู้ชมเดินเลาะชายหาดนี่เห็นไหมคะเกาะกูดคาบาน่า นั่งกินตรงนี้เขาจะให้ไหมเนี่ย นะ เนี่ยนั่งตรงนี้เลย มันมีคำว่าเกาะกูดคาบาน่าไง ให้เขายกโต๊ะขึ้นมาแล้วก็นั่งมันก็จะได้บรรยากาศ ฮะ
เพราะว่าข้างนอกนี่
ร้อนเนี่ยลูก
มันยังไม่ได้เช็ดเลยค่ะ
อ๋อมันสกปรก นั่งในซุ้ม ซุ้มไหนสวยซุ้มไหนสวยซุ้มนี้ใช่ไหม นี่คุณผู้ชมให้ดู เกาะกูดคาบาน่ารีสอร์ทค่ะสวยขนาดไหนนะคะคุณผู้ชมเจ้าขามาดูเลยค่ะเดี๋ยวตักข้าวให้หน่อยนะลูก มากินกันค่ะมากินกันค่ะ อันนี้ตะก้องกินได้หมดเลยเพราะเป็นไก่หมดเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา อันนี้เป็นไก่ทอดบ้าง แม่วูบนิดนึง อร่อย เอาตะก้องกินเลยลูกอร่อยมากเลยเนี่ยอ่ะ อร่อยมากเลยคุณผู้ชม เนี่ยไก่ทอดอร่อยมากเลย ไก่ทอดอร่อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวลองกินเนี่ยคุณผู้ชมอินเตอร์หน่อยตากล้องเขาชอบกิน นี่อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรลูกเกดลูกเกดดำ มีธัญพืชหลายอย่าง อาหารเช้าให้กินแค่ถึง 10 โมงนะ เป็นบุฟเฟ่ต์ไม่พอก็ไปตักใหม่ กินดูลูกอร่อยมาก น้ำสลัดถ้าอร่อย คุณผู้ชมน้ำสลัดก็อร่อยมาก เนี่ย เอานี้ให้หนูเนี่ย เพราะแม่กินไม่เป็นในหน้า เนี่ยเห็นบรรยากาศไหมคุณผู้ชม เราลงไปเล่นน้ำเลยเช้าๆอ่ะ ขอบคุณมากนะคะลูกขอบคุณมากที่นี่บริการดีประทับใจน้องๆน่ารักมากกับคุณผู้ชมเจ้าขา ขอเครื่องดื่มด้วยนะคะ เอานมแก้วน้ำส้มแก้ว อันนี้เป็นผัดไก่คือว่าเขาไม่ต่างประเทศทักเยอะ และต่างประเทศบางประเทศเขาเป็นอิสลามเขาไม่กินหมูอ่ะเขาเลยทำเป็นให้คนอิสลามกินได้หมด อันนี้อร่อย อร่อยค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ มาค่ะ เกาะกูดคาบาน่ารีสอร์ท อยู่ที่จังหวัดตราด ที่มีปัญหาเรื่องที่ซับซ้อนกันอยู่อ่ะ แต่ที่นี้เขาไม่ได้เน้นที่เป็นมีแกงเจืดอะไรไม่มี อาหารใช้ได้อร่อย อร่อยมาก อันนี้น่าจะผัดหนำเลียบป่ะ เนี่ย ไก่ผัดหนำเลียบไก่ผัดหนำเลียบเคยชิมไหมลูก ชิมไม่เป็นเหรอ ไก่ผัดหนำเลียบ มันเป็นผัดกะหล่ำปี
เช็ดที่นั่งด้วยนะ
อาหารเขาก็อร่อยค่ะมีเป็นพวกอันนั้นหรือเปล่าพวกแกงจืดอะไรแบบสดมีไหมลูก
ไม่มีค่ะมือโล่งๆอ่ะ
แกงจืดไม่มี อ๋อโอเคขอบคุณมากนะน่ารักมากบริการดีน้องเขาก็กันมากตั้งแต่เมื่อวานมาจนถึงบัดนี้คนเดียวกันหรือเปล่าเขาไม่รู้ <laughs> เนาะแม่มาตอนกลางวันน่ะบ่ายโมงก็เจอน้องคนนี้นี่เช้าตื่นมาก็เจอน้องคนนี้ขยันมากเลย อาหารที่นี่อร่อยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาคืนละ 3,000 ติดชายทะเลถ้าอยู่ข้างในก็จะถูกหน่อย แต่แม่เอาติดหน้าชายทะเลเพราะว่าจะได้ไลฟ์สดให้คุณผู้ชมดูแล้วคุณผู้ชมจะได้มีความสุขไปกับแม่ไงคะ เพราะแม่รู้ว่าบางคนก็อยากมาแต่ว่ามาไม่ได้เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะ อย่างแม่มาครั้งเนี้ยก็หมดไป10,000 กว่าบาทอะคุณผู้ชม แต่ก็ไม่เป็นไรพาคุณผู้ชมมาเที่ยวมาดูพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเกาะกูดเขมรนะคะว่าของไทยเราเนี่ย เป็นอย่างไรให้มาดูทะเลมาดูเกาะกูดของเรา ไก่ผัดน้ำเลียบก็อร่อยคุณผู้ชมอร่อยมากเลย ไก่ทอดเขาก็อร่อย เนี่ยไก่ผัดน้ำเลียบอร่อยมาก เป็นไก่หมดเลยเพราะว่า มี ต่างชาติใช่ไหมบางประเทศอ่ะเขาเป็นอิสลามเขากินหมูไม่ได้ไง เขาก็เน้นไก่เลย นี่แม่กินหมดคนเดียวเลยแต่ก็ไม่กิน แต่ก้องชอบกินไส้กรอก ส่งไข่ดาวมาเลย อาหารที่นี่อร่อยข้าวหอมมะลิก็อร่อย แต่ทอดอร่อยใช่ไหมลูกอร่อยไหม นี่ค่ะ สลัด กินแต่ลูกสลัดอร่อย ทิชชู่ อยู่ในกระเป๋า นี่คุณผู้ชมสลัดอร่อยมาก ไม่กินหรอตะก้อง แม่อุตส่าห์เอาลูกเกดมาให้หนูเยอะๆ สลัดอร่อยค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ กินให้หมดเลยลูก เดี๋ยวไปดูรอบชายหาดก็ย่อยหมดแล้ว เดินไปของเงยเหรอ เมื่อคืนยังเดินไม่หมด ส่งน้ำต้มมาให้แม่น่ะ นมมาของหนู นมเย็นหรือนมร้อน เย็นเนี่ย นมเย็นหรือนมร้อนลูก
นมเย็น
อ่ะ อืม กินหน่อยนึงลูกรัก ลูกเกด สลิมดริงก์ไทยทีชาไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ห่อหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วนะคะ <coughs> 6ห่อ 3,000 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งฟรีชงได้100ได้60ซอง60แก้ว10ห่อ 5,000 ไม่ขายขายแค่ 1,500 ส่งฟรีชงได้100ซอง100แก้ว14ห่อ 7,000 ไม่ขายขายแค่ 2,000 ส่งฟรีชงได้140ซอง140แก้ว30ห่อ 40,000 ไม่ขายขายเพียงแค่30ห่อ ขายเพียงแค่ 4,000 ส่งฟรีชงได้300ซอง300แก้วสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ ส่วนอันนี้สลิมดริงก์เดมอนเบอร์รี่ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กดตะกร้าซ้ายมือหน้าจอค่ะ อันนี้นะคะห่อหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้ว6ห่อ 3,000 ไม่ขายขายแค่1,000 เดียวส่งฟรีชงได้60ซอง60แก้ว10ห่อ 5,000 ไม่ขายขายแค่ 1,500 ส่งฟรีชงได้100ซอง100แก้ว14ห่อ 7,000 ไม่ขายขายแค่ 2,000 ส่งฟรีชงได้140ซอง140แก้ว30ห่อ 15,000 ไม่ขายขายเพียงแค่ 4,000 ส่งฟรีชงได้300ซอง300แก้วสนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ อันนี้นะคะสลิมดริงก์ช็อกโกแลตมอคค่า500ไม่ขายขาย11บาท500ไม่ขายขาย11บาทโปร11 11โปร11 11โปร11 11กล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อสลิมดริงก์เดมอนเบอร์รี่ชามะนาวโปร11 11โปร11 11 500ไม่ขายขาย11บาท500ไม่ขายขาย11บาทชงได้10ซอง10แก้วค่ะ สลิมดริงก์เฟปปูชิโน่กล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคุมหิวอิ่มนาน8ชั่วโมง500ไม่ขายขาย11บาท สลิมดริงก์ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งมี10ซองชงได้10แก้ว500ไม่ขายขาย11บาท500ไม่ขายขาย11บาทนะคะ500ไม่ขายขาย11บาทโปร11 11โปร11 11ค่ะ สนใจโทรมาเลยค่ะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ